ความรู้สึกคือ จะตาย
จะตายแล้ว
ความรู้สึกคือ
ไม่อยากมาแล้ว
ผู้ร่วมทางของเรา
เฮ้ยเรามาพบคู่นะ
Say hi เก็บกระเป๋า EP นี้นะคะ เรามาปีนเขาที่เขาล้อมหมวกนะคะ ก็จะมี
ควีนค่ะ
คนโสดค่ะ แล้วก็เฟิร์นอยู่ข้างหลังนะคะ เรามาถึงแล้วเดี๋ยวก็ไปลงทะเบียนก่อนนะคะ
ลงทะเบียนได้เลย
โคตรใหญ่
อ่ะคุยก่อน
ว่าที่บ้านผมพัทลุงเนี่ยมีแบบนี้นะแต่ว่า
ที่ไหนอยู่ไหนตะโหมด
พัทลุงอะไม่เขารู้แล้วพี่
อ๋อ
ใช่ครับพี่เพราะว่าแต่มันปีนเด็กปีนไม่ได้นะครับผมวัยรุ่นยังปีนยากเลยใช่ไหม
ไม่ออกนอกเส้นทางนะลูก
อายุ15นี่นะคะค่าตัวคนละ40 บาท
ไม่ต้องรีบนะครับ ไปเรื่อยๆ อากาศไม่ร้อน
คู่เท่าไหร่อะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวใครเอา
นี่มี
ทำเฮ้ยจะตกใจเลย ไม่กูก็ไม่มีไงก็แบบเออให้เพื่อนอะ20 บาททำแล้วตกใจเลย
ต้องใส่เนาะ คู่ละ20 บาท เออก็ต้องให้รองเท้า ใส่กระเป๋า เลิศเลิศนะคุณนะ ทำไมมองเก่งๆ ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ตื่นเต้น
ครั้งแรกปะ
ครั้งแรก
เราเดี๋ยวจะมาดูกันว่า จะออมหรือเปล่าแต่รู้ว่าต้องงี่เง่าแน่ๆ ถ้าสมมติว่าเขางี่เง่าเธอทำไง
ไป
<laughs> แต่รู้ตัวว่าต้องงี่เง่า เดี๋ยวมาดูกันว่าจะงี่เง่าตอนไหนนะคะ
อีกแป๊บ
หลอกล่อเจ๊แคทไม่สำเร็จทำไมอันไม่พา เออมันบอกไม่มีชุดไม่บอกล่วงหน้า
เจ๊แคทอยู่บ้านเหรอ
บอกพี่แคทที่พักมา แล้วคนแกว่าเราคนแกจะนำเพื่อนนี่
ขาสั่น
ไม่น่าชวนมาเลย
ยังไม่ถึงครึ่ง
วีน
ยังไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถ่ายรูปอ่ะ แล้วเอาคณะ เร็ว
ไหนไหม คนชวนอยู่นู่น คนชวน
อุ้ยแดดไปเลยอ่ะ
อากาศดีจริงข้างบนนะสวยนะ ถ้าไปช้าแดดนะ
ไปอาคณะ ทำงานโรงแรมอยู่ดีไม่ชอบ
มาดูหน้าใกล้ๆดิ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
โอเค
ไปอ้วนไป เพื่อนๆของเราอะ เพื่อนๆตามมาแล้ว
ไหน
นู่นนะข้างหลังนะ my friend พระอาทิตย์สวย
เขาเดินแบบ เขากระโดดอะเมื่อกี้
ระวังนะ โอ้ยมืดตึ๊บ
My son my boyfriend เหนื่อยอ่ะ
โอ้
มีครับแคปครับว่ะแคปชั่นสำหรับขึ้นเขาไหมคะ ไม่มี
ไม่มี ไปกันต่อ
สวยมาก
แดดแรงและเริ่มสาย
ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ สวยมาก ตอนนี้ที่เรามาถึงอ่ะก็ประมาณ
7:30
7:30นะคะ คนยังไม่เยอะเพราะว่าเรามาเช้า แต่ว่าด้านล่างอ่ะเห็นพี่ทหารเขาวอกัน คือด้านล่างคนเยอะมากนะคะ สวยมาก เฮ้ย ไป ขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เป็นคนถ่ายรูปไม่เก่งอ่ะ กว่าจะถ่ายรูปไปเขาได้นะคือโดนโกนไปหลายรอบแล้ว
นี่
นี
โคตรแอค่
สวัสดีครับเรียกผมว่า
นี่แจ็คแปปโฮ
<laughs>
ข้างๆเหมือนแจ็คแปปโฮ
เฮ้ยดูดิ
ดูวิว
แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเพลงซึ่ง <laughs> เราลงเขานะคะ ตอนนี้เราก็พักเพราะว่าก็ไม่ได้เหนื่อยหรอกแต่ว่ารอเพื่อนอีกคนนึงอยู่ข้างบน เพื่อนมาใครอะ
มาก็มา <laughs> ล่าสุดแฟนไปดูแลเพื่อน <laughs> เฮ้ย
<laughs> เพื่อนคือคนที่ชวนมา ดูดิดูดินะ
พี่เต้น เข้ามาเป็นคู่นะอายคู่แฟนหนูคู่หมาเป็นคู่แฟนหนู เนี่ยหมาอยู่เนี่ยมันเดินมากับหนู คนชวน
<laughs>
เธอหมาเดินมากับน้องเลย
คิดว่ารองเท้ามีผลต่อการขึ้นนะคะ ขนาดอันเนี้ยที่แบบว่าก็ขึ้นเขาได้นะ แต่ยังเจ็บนิ้ว ไปต่อ อากาศดีมาก
เฮ้ยไหมน้องลงมา ก็แฟนไม่ดูไอ้เราเลย
มาดูแลเพื่อน
แฟนดูแลเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะเราดูแลมาเอง ปะ เดี๋ยวไปให้กินข้าวมามา
โอ้ยขาสั่นอะ
นอนขึ้นขาก็ขาดนอนลงขาก็ขาดอีก มาแล้ว
รับเลย ถึงบันไดแล้วค่ะ ไป
ไปเลยเดี๋ยวเราตามไปดู
ไม่รู้ว่าเขาต้องให้รีบขึ้น ขึ้นไกลปะเนี่ย
ไกลค่ะ ถึงแล้ว เต็ม10ความเหนื่อยให้
4
4เหรอ ไปอีกปะข้างหน้าไปอีกปะ
ไปดิ
ถึงแล้วนะคะ เราขึ้นตอนประมาณกี่โมง 6:30ปะ นี่กี่โมงแล้ว นาฬิกาไม่ตรง
ประมาณ 9:14
9:14ประมาณ
กี่โอ้ยหลายชั่วโมงอยู่นะ
3ป้ามา3 ชั่วโมงนะคะขึ้น
เพราะว่ารออาคณา
ใช่แล้วก็เราก็ไปถ่ายรูปข้างบนคนก็เยอะถ้าเกิดว่ามาเช้าเราก็จะได้ถ่ายรูปสวยๆแต่ถ้าเกิดว่ามาสายๆเนี่ยคนเยอะเขาก็จะให้พักตามจุดก่อนแล้วเขาก็ค่อยปล่อยขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ก็ไปเจอกันร้านอาหาร ค่ะก็เรามาแวะต่อที่ร้านคาเฟ่นะคะ ชื่อร้านว่าอะไรคะ
โคมันยอง
โคมันยองนะคะก็เหมือนเดิมสมาชิกทริปหน้าเราจะไปที่ไหนนะคะเราจะไปผจญภัยที่ไหนก็ฝากติดตามเก็บกระเป๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ขอตัวไปนอน ต่อจากนี้นะคะบ๊ายบาย